สวัสดีครับวันนี้นะครับมาคุยกับโหนกนะครับในรถ BMW นะครับ G30 นะครับหลายๆท่านนะครับที่ขับรถรุ่นนี้อยู่นะครับโดยเฉพาะบอดี้ 520D นะครับลองฟังคลิปนี้ดีๆเหตุผลที่ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนคือรถเนี่ย เท่าที่ผมสัมผัสมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว G20 320D หรือว่า 520D เนี่ยส่วนตัวผมเองนะครับผมรู้สึกว่าช่วงล่างที่ออกมาจากศูนย์เนี่ย มันค่อนข้างมีความกระด้างนะครับและขับแล้วมันลอยต่อถนนเนี่ยเก็บค่อนข้างเยอะ นะครับแน่นอนแหละนะครับสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะ เจอปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเป็นคนช่วยปรับจูนดีกว่า นะครับเหตุผลเลย1นะครับช่วงล่างกระด้าง 2 ยางเป็นยางรันแฟต นะครับ EP เนี้ยมันเลยจะเป็นจุดที่เฮ้ยคุณซื้อ BMW มา รถมันแข็งเกินไป แฟนนั่ง ที่บ้านนั่งแล้วรู้สึกกระด้าง รู้สึกไม่อยากนั่งรถคันนี้เหมือนพี่ท่านนี้เหมือนกัน นะครับคันนี้ลูกค้าขับรถมาแค่ 10,000 โลในระยะเวลา 2 ปีนะครับฉะนั้นผมจะบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ย เราซื้อรถมาเราต้องใช้งานมันได้จริง เราต้องขับแล้วรู้สึกถึงความมั่นใจขับแล้วรู้สึกว่ารถมันปลอดภัยและสบาย นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหารถคันนี้ไปพร้อมๆกับผมไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยสิ่งที่ผมต้องแจ้งก่อนก็คือว่าระบบช่วงล่างเนี่ยนะครับที่มันมีปัญหาเนี่ยก็คือผมมองว่า ปัญหาในส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากโชคอัพ นะครับโชคอัพเนี่ยที่ดีนะครับก็ควรได้การปรับจูนที่ดีนะครับอย่างตัวเนี้ยผมเคยทำคอนเทนต์ไปหลายรอบแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับการวิ่งบนพรมหรือการเก็บรอยต่อถนน ซึ่งแน่นอนครับถ้าเราไม่ได้ใช้รถบนความเร็วสูงมากๆบางทีการที่คุณจะซื้อ KW อาจจะไม่ใช่โจทย์ นะครับคุณลองมาดูเปิดใจลองดูโช๊คแบรนด์นี้นะครับเป็น SC Suspension นะครับโช๊คแบรนด์นี้จะทำให้คุณขับรถได้นุ่มนวลนะครับขับรถได้สบายนะครับตอบโจทย์ทั้งรอยต่อความเร็วสูงและความเร็วต่ำ นะครับตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมขับแล้วผมชอบมากๆเลยสำหรับผู้ใหญ่ที่ชอบรถนิ่มๆขับสบายๆ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มานะครับเท่านี้แน่นอนแหละถึงรอบการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับลูกค้าก็ลองมาดูล้อแม็กเพิ่มขึ้น นะครับล้อแม็กที่ผมเลือกวันนี้ นะครับพอดีลูกค้าอยากได้ล้อเป็นแนว2ชิ้นนะครับแล้วก็ได้ล้อที่แบบคุมโทนดีๆหน้าตาดีๆนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับเป็นล้อตัวใหม่ของแบรนด์ G-Force เลยนะครับแบรนด์ G-Force เป็นล้อยังไงนะครับถ้าทุกคนมองดูในกล้องนะครับจะเห็นแบบชัดๆนะครับล้อกับก้านด้านในนะครับจะเป็นสีเทาเงานะครับตัวนี้จะเป็นล้อ2ชิ้นเทาเงานะครับตัดกับดำเงานะครับมิติมันก็จะดูหรูหราให้ความหรูหราจากสีเทานะครับตัดขอบด้วยสีดำนะครับรถก็จะดูแบบมีกิมมิคมากขึ้น นะครับบางทีนะครับการใส่ล้อไปแล้ว fitment อาจจะไม่สวยนะครับผมก็เติมมาด้วยการวาง spacer นะครับ spacer ตัวนี้ นะครับเป็นของแบรนด์ ETF นะครับซึ่งเหตุผลที่ผมต้องใส่ spacer ตัวนี้แน่นอนครับเราต้องการการคุมโทนรถที่ดี นะครับมี spacer มีน็อตเข้ามาด้วย ใส่ปั๊บรถคุณจะรู้สึกถึงความหรูหราขึ้นนะครับเพราะว่าน็อตเก่าอาจจะรู้สึกเฮ้ยเริ่มเก่าแล้วการวาง spacer ETF อย่างที่ผมแจ้งเพื่อนๆไปเขามีล็อก nut ให้ในตัวเลยนะครับก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราจะมา ทำรถคันนี้ให้มันสวยงามกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูด้วยแล้วก็พาไปนั่งขับคันนี้ด้วยว่าหลังจากเราประกอบรถตัวนี้เสร็จไปแล้ว feeling เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆมานั่งชมการรีวิวไปพร้อมๆกันละกัน ก็อยู่บนรถ F30 นะครับเฮ้ยทุย G30 เฮ้ย GG นะทุกคนอย่าตกใจ แม่งอยู่บน G30 นะครับซีรีส์5เฉือมปัจจุบัน 520D พิกัดวันนี้ โหนกจะพามาวิ่งบนพรมกัน นะครับก็ เรากำลังเข้าสู่โค้งนะฮะจะเข้ามาสัก120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคนะครับอยู่บนถนนรัตนาธิเบียนนะครับจังหวัดนนทบุรีแล้ว อย่างตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ต้องพูดก่อนเลยว่า ขับรถอยู่นะครับก็ รู้สึก ถึงความนุ่ม กับช่วงล่าง ที่หลายๆคนว่าแข็ง นะครับหรือผมเป็นคนที่ชอบ โช๊คตัวนี้อยู่แล้วเป็นพื้นฐานด้วยแหละ นะครับคือผมรู้สึกเลยว่ามัน ไม่ได้แบบโบ๊กบาร์กเบกโบ๊กแบบโบ๊กเบกอย่างที่เขาว่ากัน นะครับเพราะเรามาใส่ STXA แล้ว คือ G30 เนี่ยด้วยรถ body มันค่อนข้างหนัก ถามว่า ความกระด้างผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อาจจะเฮ้ย เนี่ยแม่งรถแม่งเด้งมากเลย แต่แน่นอนแหละอย่างที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปไปแล้วว่าวันนี้เราถอด run flat ออก ขยับยางจาก18มาเป็น20ตัวแปรยางบางลง นะครับถามว่าอาจจะรู้สึกถึงความกระด้างไหมแน่นอนครับจากขอบ20 18มาเป็น20มีความกระด้างขึ้นแน่นอน นะครับแต่ด้วยช่วงล่างที่ค่อนข้างจะดี ก็อาจจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไปในตัว แล้วก็ได้เรื่องทรงรถด้วยแต่ตอนหลังจบรถหลังจากเราคุยกันบนรถเสร็จเนี่ยเราจะ พาไปดูรอบคันกันแล้วกัน นะครับ ก็อย่างคันนี้นะครับพิกัดนะครับก็ใส่120นะครับยางหน้า24ยางหลัง27นะครับหน้า8ครึ่งหลัง9ครึ่ง คันนี้เติม spacer ETF นะครับให้ด้วย แล้วก็ feeling ตอนนี้ขับมา120 103 104ส่วนตัวผมว่า นุ่มไม่ได้กระด้าง จนเกินไป ไม่ได้นุ่มมาก ไม่ได้กระด้างมาก พูดยังไงของกูวะ ไม่กระด้างแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวมาชมรอบคันกันแล้วกันนะครับผม มาชมรอบคันของ G30 กันนะครับก็ด้านหน้านะครับใส่เป็นยางสเปค245 35 R20 นะครับยางหลังเป็น27 30 20นะครับทรงรถนะครับอย่างที่ลูกค้าต้องการเลยแนวคุมโทนนะครับ ออกแนวแบบ มีติ้นหน่อยนะครับมีความหล่อของก้านล้อนะครับที่เป็นสีเทานะครับสีเทาเนี่ยก็ตัดกับบริเวณคาร์บอนของลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวบริเวณล้อเนี่ยก็เป็นขอบดำนะครับก็เป็นโทนแบบเทาดำนะครับแล้วก็สีรถสีขาวนะครับรถมันก็จะดูหรูหรานะครับดูแบบ ดูมีมิตินะครับด้านหน้าเนี่ยล้อ8ครึ่งนะครับมีวาง spacer เพื่อจัดทรงฟิตเพิ่มนะครับด้านหลังเนี่ยก็ ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าเราจัดเต็มเหมือนกันนะครับมีวาง spacer ด้านหลังนะครับแล้วก็ยางหลังเป็น27 30นะครับแล้วก็เป็นล้อกว้าง9ครึ่ง นะครับก็เป็นสเปคในแนวแบบที่ P2013 ต้องการนะครับสำหรับใครที่ต้องการแต่งรถ BMW หรือว่ารถรุ่นอื่นๆนะครับลองมาปรึกษา P2013 รับกันไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าใครสะดวกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดให้โหนก P2013 ด้วยไว้พบกันที่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ